Like this.
คุณยายถึงกรุงเทพถึงห้องกันหมดแล้วนะคะ ขับรถกันนานมาก แยกกันขับกับปุ๋ยแล้วก็มาร์ทกับหนูไงยายก็รู้อยู่ ถึงห้องแล้วอ่ะ ทำอะไรกินข้าวยัง เปิดทีวีเหรอ เข้ามาทักทายแค่เนี้ยแหละ เดี๋ยวจะเข้ามาทักทายใหม่ นี่ก็กี่ทุ่มแล้วยายตอนนี้ What the time now honey? พ่อยังอยู่ที่วัดอยู่เลยค่ะ ปุ๋ยถึงก่อนหนูเกือบ1 ชั่วโมง ปุ๋ยถึงตั้งนานแล้ว แล้วก็น้องมาร์ทมาส่ง ไม่ใช่ ยาลีเขาเป็นคนกลับ ยาลีเป็นคนขับรถตลอดทางเลย 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง พอมาถึงนี่ก็ถึงที่กรุงเทพก็ให้มาร์ทขับกลับบ้านของมาร์ท มาร์ทก็ขับอีกประมาณเกือบชั่วโมงแหละมั้ง ขึ้นทางด่วนอีกไม่รู้เท่าไหร่ ตอนนี้มาร์ทก็กำลังขับกลับ ทุกคนถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ แวะมาทักทาย บ๊ายบาย Good night.